เห็นปะเปลี่ยนสี <laughs> สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแกะ LOL Surprise ใหม่ล่าสุดเลยนะสี่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นการถอดรหัสที่แบบยากมากๆนี่นะ วันนี้เรามีมงมาด้วยนี่มง LOL นะคะ นี่แล้วก็แถมเรายังมีแว่นด้วยนี่ เห็นไหมแว่น I Spy ก็แสดงว่าเราจะต้องมาถอดรหัสใครเคยเล่นเกมถอดรหัสบ้างไหมคะ แล้วใครแกะไปแล้วบ้างลูกนี้มารอลุ้นกัน ว่าพี่พาจะได้ตัวอะไรแล้วจะแกะได้หรือเปล่า Papapha สักอย่างนะจะแกะได้หรือเปล่าใช่ไหมถ้ายังไงอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลย นี่นะคะเรามาเริ่มแกะกันเลยนะนี่ตรงไหนเขาจะมีโค้ดบ้างเนี่ยไหนลองหมุนหมุนซิอุ้ยน่ารักจังถ้ามีได้ผมแบบนี้นะเจ๊ชอบเลยดูสิ น่ารักอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้นะคะนี่เขาจะมีตัวบางๆเห็นไหมตรงเนี้ยเขาเขียนว่าอะไรเอ่ย Lock from the secret close นะคะเราก็จะมามองหารหัสลับกันอุ้ยตื่นเต้นมาเรามาแกะลูกแรกกันเลยเนาะไหนล่ะนี่ตรงนี้นี่โอ้โห โอ้โห เสียงเร้าใจมากเจ๊พาไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ จริงๆเขาจะมีแว่นอันน้อยจิ๋วๆนี้มาให้เราค่ะแต่ว่านี่เราได้มาแผ่นใหญ่เพราะว่านั้น Papapha ไปร่วมงานมาไงงานเดินแบบ LOL อ่ะอ๋อดูเซ่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูใจค่ะน่ารักไปค่ะ นี่ แกะออกมาเลยอู้เป็นสีฟ้าฟ้า ไหนคะโค้ดอันแรกดูสิ <gasps> มีโค้ดเขียนมาเลยนะตรงนี้ก็ได้โค้ดเลยเราลองใช้อันเล็กส่องโอ้พอใช้อันเล็กส่องมันชัดเจนมากๆเลยน้องๆหนูๆดูนะอันนี้ไม่เห็นเห็นปะโอ้โหดูดูดูมันจะเป็นเหมือนเป็น ลูกศรทิ่มขึ้นไปกับภูเขาใช่ไหมเห็นปะโอ้เลิศมาอันที่หนึ่งนะวางไว้เลยค่ะเกือบจะมีแล้วเกือบจะถึงแล้วนะคะมาแกะเลยอันต่อไปค่ะ แกะออกมาค่ะ โอ้ยเห็นตัวแล้วทุกคน นี่เห็นตัวแล้วน่ารักมากนี่ค่ะโค้ดอันต่อไปเป็นอะไรคะอ๋ออันนี้เป็นโบชัว <laughs> โบชัวหรือเปล่าเจ๊พาเขาก็จะมีวิธีว่าเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะอยู่ในน้ำแข็งน้ำร้อนอะไรอาจจะเปลี่ยนสีมากขึ้นนะคะในอันนี้เนาะนี่ค่ะเขาจะให้ใส่โค้ดไปเรื่อยๆแล้วก็แกะตุ๊กตาออกมาเหรอโอ้ทำอย่างนี้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะโอ้แกะออกมาทีละอันได้ด้วย เลิศเลิศ ร้องไห้แล้วก็อ้วกได้เหมือนเดิมเนาะอ้าวล็อกตัวต่อไปอ๋อนี่ไงมีโคลสให้เห็นเลยเป็นมงกุฎกับเพชร เป็นไฟกับหิมะนะคะเห็นหรือเปล่าบอพายอยากแกะอันบน นี่มันแกะออกมาไม่ได้เลยใช่ปะเอาลูกอมก่อนละกันอันนี้มันมีค้างลูกอม
ไหนลองอันนึงสิเป็นยังไงนี่มงกุฎอยู่นี่นะคะแล้วก็เพชร นี่ลองกด
ไม่ออก ฟ้าว อันนี้ล่ะคะ
มงกุฎกับเพชรเหมือนกันมงมงมง เพชร
เอ๊ะอุ้ยแกะออกมาแล้วเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเจ๊แกะได้ตัวเลยนะจ๊ะขอบอกอันนี้อะไรคะแกะอ c เซสซอรี่ก่อนแล้วถ้าทำเป็นไม่สนใจตัว <laughs> นี่วิน่ารักน่ารักมากเลยอันนี้น่าจะเป็นบอกว่าเราได้ตัวไหนนะ โอ้โห เป็น close ทั้งหลายแหล่เลยนะคะ น่ารักมากนี่มงแบบนี้เราได้ตัวนี้แน่ๆเลยใช่ไหม ไม่มีมงแบบนี้อ้ายน่าจะเป็นตัวนี้แหละ น่ารักน่ารักน่ารัก ชะดา นี่เป็นยางยาง <laughs> น่ารักใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปแกะให้ดูนะเราไปแกะตัวอ c เซสซอรี่ให้ครบก่อนนะคะ
ไฟกับหิมะ
นี่กด ไปติดโอ้ย
หน้าใบไม้ใบไม้กับหน้าตุ๊กตาผีน่ารัก
ไม่ออก
ใบไม้ใบไม้ใบไม้ หน้าคนหน้าผี
กดเอ้ยเอ้ยออกมาแล้วนะคะอะไรอ่ะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แกะเลย โอ้โอเป็นอะไรเอ่ย <gasps> โอ้ยรองเท้า รองเท้าเพชรด้วยนี่ตอนนั้นเราต้องมานั่งเพ้นเองแต่อันนี้เรามีเป็นมงเท้า <laughs> รองเท้าเพชรนะคะรองเท้าเพชรวางเลย วางรองเท้าเพชรในนี้วางตัวในนี้แล้วก็อ c เซสซอรี่ในนี้นะคะเราหาต่อไปค่ะ
ลูกอมแล้วก็เลมอนค่ะกด
ไม่ได้
เลมอน
กดอ้าได้แล้วนี่ได้อะไรคะ แกะออกมาเลย โอ้โห ชุดน่ารักมาก
เมฆ กับดวงอาทิตย์
โอ้ไม่ได้ กดโอ้โห เสียงเปิดมาแล้วนี่อย่างสุดท้ายแล้วนะคะแอะ โอ้โห น่ารักสีฟ้าแดงฟ้าแดงฟ้าแดงเขาเก๋มากเลยเนาะดูสิมันมีให้ปิดอะแล้วเราก็สามารถกดเปิดได้เรื่อยๆเลยค่ะถ้ารหัสเราถูกต้องเห็นปะ เราปิดไปได้หมดเพราะว่ารหัสเรามีอยู่แล้วค่ะที่เขาใส่ยังไงอะ เออใส่อย่างนี้ อ๋อหิ้วแบบนี้ หิ้วแบบนี้นั่นเองใส่เข้าไป โอ้น่ารักน่ารักมากอ่ะเปิดแล้วนะคะอันนี้เป็นเขาด้วยนะคะ เป็นเหมือนเป็นตัวแพะค่ะ ทาดาหนูมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆคน น่ารักสุดๆแกะเสื้อผ้าออกมาค่ะ โหเป็นลายด้วยอ่ะลายข้างในน่ารักมากเลยดูสิ แกะออกมาค่ะ หุยชุดอันนี้น่ารักอ่ะดูสิ ไม่โป๊ด้วยนะคะน่ารักสุดๆเลยชอบแต่งตัวให้น้องเลยค่ะ
Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
น้ำของเรามาแล้วนะคะพร้อมจะทดสอบกันหรือยัง เราจะใส่ไปที่น้ำเย็นก่อนเลย <gasps> เฮ้ยชุด ชุดชุดสวยขึ้น <laughs> ดูดิทุกอย่างชัดขึ้นดูผมดิ โอ้โอ อันนี้เป็นสีแดง ไหนไหนลองเอามาใส่อันนี้นะ อ๋อ เห็นปะเปลี่ยนสี <laughs> เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าของตัวเองสีอะไรนะตันอยู่โอ้ ลงไปอันนี้น้ำร้อนนะคะนี่น้ำร้อน โอ้ อีกทีค่ะ โอ้ยชุดสวยมากแก เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่แบบมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบอลังการให้เห็นชัดๆเลยเห็นปะ เห็นปะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่เห็นไหมโอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ฟุบนี่ เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> สนุก เออสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลสีแดงอุ้ยข้างในก็เปลี่ยนเหรอ เฮ้ยข้างในก็เปลี่ยนเดี๋ยวขอถอดเสื้อผ้าแป๊บค่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นอย่างนี้ก่อนอ๋อ อันนี้สีขาว สีขาวละเอียดเลยน้ำร้อนนะคะสีขาว นี่ โอ้โห เฮ้ยตกใจ คือเปลี่ยนเยอะมากอันนี้เป็นมงสีแดงแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นสีน้ำตาลค่ะดูดิ หุยผมก็ชัดขึ้นดูครึ่งๆเลยนะคะ เห็นปะน่ารักอ่ะ เขารักตัวนี้ที่สุดเลยเขาชอบมันสนุกอย่างนี้นี่เองอยากได้อีก <laughs> อยากได้อยากได้มาเดี๋ยวเราจะมาให้เขากินน้ำดูนะคะเอาน้ำเย็นนะเนี่ยเนาะ ยำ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  ยำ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 มาพร้อมไหมคะเดี๋ยวจะบีบเหมือนจะอ้วกนะหนึ่งสองสามโอ้โห อ้วกไปนู่น อ้วกไปแก้วนู้นค่ะดูสิด้วยความที่อ้วกตรงนี้ก็ดูเลอะเลยอ่ะไม่เลอะค่ะนี่ค่ะหายแล้ว เฮ้ยน่ารักชอบตัวนี้ที่สุดเลย เจ๊ให้สิบคะแนนเต็มเลยค่ะ กับการที่จะออกมาเป็นอลังการสักขนาดนี้นะคะอลังการจริงๆค่ะเปลี่ยนทุกสีเลยนะคะทุกมุมมองดูนะเดี๋ยวเราจะให้เป็นเสื้อขาว แล้วอันนี้สีน้ำตาลค่ะดูฟุ๊บ อ่าชุดขาวแล้วค่ะเห็นไหมน่ารักหรือเปล่า โอ้ยขอบคุณนะคะ LOL Thailand มากๆเลยนะคะที่สนับสนุน LOL Surprise ในวันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วน้องๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ดีนะคะคำถามวันนี้มีอยู่ว่ากระโปรงน้องเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเอากระโปรงพอนะไม่ต้องเอาโบนะถ้าใครรู้คำตอบแล้วคอมเมนต์กันเยอะๆเลยค่ะคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。